สวัสดีครับ วันนี้ผมนุจะมาแนะนำวิธีการโหลดแอปสำหรับ iPad iPad mini แล้วก็ iPhone รุ่นเก่าๆ ที่ไม่สามารถโหลดแอปบางแอปได้นะครับ ด้วยวิธีการที่ผมจะแนะนำเนี่ยไม่ต้องเจลเบรกนะครับสำหรับท่านที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ เริ่มต้นไปที่ App Store ก่อนเลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะโหลดแอป Line นะครับ กดโหลด จะเจอกับข้อความนี้นะครับว่าไม่สามารถจะโหลดได้สำหรับ iPad เครื่องนี้ เรากดโอเคไปก่อนครับ แล้วมาเลือกตรงคำว่า Purchase ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงคำว่า not on this iPad ครับสำหรับแอปที่เราเคยโหลดไปแล้ว เราลองไปเลื่อนไล่ดูนะครับ แอป Line จะอยู่ตรงนี้นะครับ เรากดตรงคำตรงลูกศร แล้วก็มีรูปก้อนเมฆตรงนี้นะครับ กดเลยครับ เขาจะถามว่าเราจะโหลดแอปเวอร์ชันล่าสุดสำหรับ iPad เครื่องของเราหรือเปล่า เราก็กดดาวน์โหลดครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ทีนี้ก็รอสักครู่เพื่อที่จะให้แอปโหลดเข้ามาที่เครื่องนะครับ ซึ่งโทรศัพท์หรือ iPad เราเป็นรุ่นเก่า มันก็อาจจะทำให้มันโหลดช้า ก็รอนิดนึงนะครับ อย่างแอป Facebook ที่อยู่ตรงนี้ ก็คือแอปที่เราเคยโหลดมาแล้วนะครับ เราก็สามารถกดรูปก้อนเมฆตรงนี้ที่มีลูกศรลงกดโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่ากดเข้าไปที่แอป แล้วก็ไปโหลดข้างในนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปที่แอปอย่างนี้ แล้วมาโหลดตรงนี้ครับ จะไม่สามารถโหลดได้นะครับ จะเจอข้อความเหมือนเมื่อกี้นะครับ ไม่สามารถดาวน์โหลดได้ ก็ต้องมาโหลดตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้เลยครับ โหลดได้ แต่ต้องรอสักครู่ เพราะว่าแอป Facebook นี่ค่อนข้างใหญ่จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ไลน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กด Open เลยครับ เสร็จแล้วก็ลงทะเบียนใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ทีนี้เราออกไปดูลองไปดูแอปอื่นๆกันบ้าง อย่างสมมุติว่าเราอยากจะโหลดช่วงนี้เรียนออนไลน์นะครับ ลูกหลาน เราอยากจะโหลด Cisco Webex Meeting นะครับ ก็ถ้าเราโหลดด้วยวิธีปกติโทษครับ นี่ไม่ใช่ อันนี้ครับ ถ้าเราเข้ามาในแอปแล้วก็โหลดปกติจะไม่สามารถโหลดได้เหมือนกันนะครับ ออกไปครับ ก็โหลดตรงนี้นะครับ รูปก้อนเมฆแล้วก็ลูกศรลง กดเลย เหมือนเดิมครับ ถามว่าต้องการโหลดเวอร์ชั่นล่าสุดสำหรับ iPad ของเราหรือเปล่า ก็กดดาวน์โหลดไปครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ตามปกตินะครับ แต่ไม่ใช่เวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดณปัจจุบัน แต่เป็นเวอร์ชันที่สามารถรองรับกับ iPad ของเราได้นะครับรอโหลดสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีโหลดสำหรับแอปที่เรายังไม่เคยโหลดมาอยู่ในนี้แล้วจะทำยังไงโหลดเสร็จแล้วนะครับ กด Open ก็กด accept ไปนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ด้วย iPad เราเป็นรุ่นเก่าแล้วนะ ผมแนะนำว่าพยายามแอปไหนที่ไม่ใช้ก็เคลียร์ทิ้งไปนะครับ ทีนี้เราลองมาดู อย่างแอปที่เราไม่เคยโหลดมาไว้ในเครื่องแล้วจะทำยังไง ยกตัวอย่าง Firefox ละกันนะครับ เบราว์เซอร์ Firefox เครื่องผมยังไม่เคยโหลดมานะครับ ลองไล่ดูนะครับ ถ้าเราไม่เคยโหลดมา ผมแนะนำให้ใช้ iPhone หรือว่า iPad รุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย Apple ID เดียวกันนะครับ แล้วเราก็ไปโหลด จากโทรศัพท์รุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ที่สามารถโหลดได้นะครับ อย่างเนี้ย Firefox ผมจะลองโหลด Firefox ดูนะครับ เบราว์เซอร์ นี่นะครับ กด รับไปเลยนะครับ กำลังโหลดอยู่นะครับ เสร็จแล้ว นี่นะครับ มันจะเด้งมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็สามารถกดตรงก้อนเมฆแล้วก็มีลูกศรลงโหลดมาได้เลยนะครับ เขาก็จะถามว่าจะดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดสำหรับ iPad เราไหม ก็กดดาวน์โหลดไปครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แต่จะมีบางแอปที่ยังไงก็ไม่รองรับ ยกตัวอย่างเช่น YouTube โหลดมาถึงเวลาเข้าใช้งานไม่สามารถทำได้นะครับ หรือว่าอย่าง Opera Browser นี่ก็ไม่สามารถจะโหลดได้ เขาจะถามหาเวอร์ชัน iOS 12 ขึ้นไปถึงจะใช้งานของเขาได้ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องยอมปล่อยผ่านไปนะครับ หรืออย่างแอปบางแอปเราโหลดมาได้ก็จริง เข้าไปใช้งานปุ๊บเขาอาจจะ ให้อัปเดตเวอร์ชั่นล่าสุด ยกตัวอย่างก็คือ True ID ที่ผมลองโหลดมาแล้วเนี่ย พอเราเข้าไปใช้งานจริงๆปุ๊บเขาก็จะถามให้กดอัปเดต ซึ่งถ้าไม่กดอัปเดตก็ ทำอะไรไม่ได้เลย อย่างนั้นเราก็ต้องยอมปล่อยผ่านไม่ใช้ของเขาไปนะครับ อย่าง Firefox ลองเปิดเข้าไปดูนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ลองเข้า YouTube ดูนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ทีนี้ท่านอยากจะ โหลดแอปอะไรก็ลองไปทดลองกันดูนะครับ หลายๆแอปส่วนใหญ่จะโหลดได้ โดยที่ เราก็ ใช้ โทรศัพท์ iPhone หรือว่า iPad รุ่นใหม่ๆที่ยังรองรับ ที่สามารถดาวน์โหลดได้ เราก็ล็อกอินด้วย ID ที่ตรงกันนะครับ ทั้งสองเครื่อง เราโหลดในเครื่องนี้เครื่องใหม่ก่อน แล้วเราค่อยไปกด ในเครื่องเก่าของเราโหลดเข้ามาก็จะสามารถใช้งานได้ แล้วสำหรับท่านที่บอก <laughs> ท่านที่ไม่มีรุ่นใหม่ๆ แล้วทำยังไง ก็อันนี้ต้อง ลองคุยกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆดูว่าขอยืมเครื่องของเขาแล้วล็อกอินด้วยApple ID ของเรานะครับ เพื่อที่จะ ไปโหลดเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ล็อกเอาท์ออกจากเครื่องเขาได้เลย แล้วเราก็มาโหลดที่เครื่องเรา เพราะว่าเมื่อกดโหลดที่เครื่องเขาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะอยู่ใน Purchased อย่างที่ผมบอกไป ก็คือ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ Purchased เนี่ยก็คือเหมือนกับแอปที่เราเคยซื้อหรือว่าเคยโหลดมาแล้ว ก็จะมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ